เคค่ะเดี๋ยว
เจ็ดสิบคนละ
เจ้า เดี๋ยวเรียนเชิญท่านอาจารย์เลยนะคะ
อ่านะครับ เดี๋ยวขอ กราบเรียนเชิญนะฮะ ท่านอาจารย์ kanchit นะครับ อาจารย์ kanchit สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ อาจารย์ทั้งสองท่านเลยนะครับ อาจารย์จักจันและก็อาจารย์มิก สวัสดีท่านผู้ปกครองนะครับ แล้วก็ลูกๆโปลิเทคนิคลานาทุกคนครับ อาจจะมีศิษย์เก่าเข้ามาด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจอตัวจริง หน้าเต็มจอเลยนะครับวันนี้
<laughs> ค่ะ วันนี้เจอตัวจริงแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการของวิทยาลัยโปลิเทคนิคลานนาของเรานะคะ อ่า
ครับ
อาจจะเจอหลายๆช่องทางแล้วเนาะวันนี้ค่ะ
ครับ ก็คิดถึงลูกศิษย์ครับ คิดถึงบรรยากาศไปวิทยาลัยทุกวันเงียบเหงาครับ เงียบเหงามากนะครับ
<laughs>
คิดถึงบรรยากาศการเรียนการ
อาจารย์ตื่นเต้นไหมคะมาออกรายการหนูค่ะ
ตื่นเต้นครับ ไม่เคยออกรายการของโปลิ
<laughs>
<laughs> มีแต่รายการที่เรา
หนูยังตื่นเต้นเลยค่ะอาจารย์
แต่ผมสองคนนะฮะไลฟ์มานานแล้วนะฮะ
ไม่ต้องเครียด ฮะ
<laughs>
รู้สึกว่าวันนี้ตื่นเต้นที่สุดนะฮะ
เตรียมตัวตั้งแต่เที่ยงแล้วครับวันนี้
กว่าแล้วไม่ตื่นเต้นเท่าวันนี้เลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ
<laughs>
ก็
เชื่อว่าตอนนี้ท่านผู้บริหารน่าจะดูกันหลายคนนะคะ อืม
ครับ ก็วันหลังจะเชิญพี่น้องโปลิที่เป็นศิษย์เก่าเนาะที่อยู่ที่นั่นที่นี่ต่างประเทศอะไรเงี้ยมาออกรายการด้วยกันนะครับ ก็คุยคุยกันไว้นะครับ
ค่ะ มี มีคนทักทายท่านอาจารย์เข้ามาด้วยนะคะ
ฮะแล้วครับ
เออ
ก็สวัสดีทุกท่านครับนะ มีผู้ปกครองด้วยนะครับ มี เอฟ ซี ของแฟนเพจของวิทยาลัยก็ก็เยอะพอสมควรนะครับ
โอเคค่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะอาจารย์คะที่เป็น
ครับ
อ่า ในส่วนของที่ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันเนาะ ส่วนใหญ่ที่จะอยากถามตอนนี้ก็คือเราเรียนออนไลน์เป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ ตรงนี้คือ
ก็
ทางโปลีของเราใช้วิธีการยังไงอะคะ ที่ อ่า สอนสอนน้องๆควบคุมน้องๆอะค่ะ
ครับ ก็ล่าสุดนี้เป็นคำสั่งของ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ที่ เก้าสิบสาม เนาะนะครับ ก็ ให้เรางดการออนไซต์นะครับ ก็ต้องจำเป็นต้องเป็นรูปแบบอื่นครับ ต้องตามคำสั่ง
ค่ะ
นะครับ จริงๆตอนนั้นเราคิดว่าสักสองสัปดาห์น่าจะเอาอยู่ละนะครับ แต่ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าตลอดเดือนสิงหานะครับ ก็ต้อง <coughs> งดออนไซต์นะครับ ทั้งจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ทุกโรงเรียนทุกวิทยาลัย มหาวิทยาลัยด้วยนะครับ ตัวนี้โปลีเราก็เลี่ยงไม่ได้ครับ แต่สิ่งที่ <coughs> หนักกว่าที่อื่นนะครับ เราเป็นวิทยาลัยอาชีวศึกษานะครับ การได้เรียนรู้และฝึกวิชาชีพนะครับ ฝึกทักษะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเราจะดู <coughs> ตัวนี้ก็น่าจะเป็นแบรนด์แบนเนอร์ที่เราแชร์กันไปนะครับ ขออนุญาตแป๊บนึง
ค่ะ
<coughs> คุยไปแล้วเสียงหายครับ ก็ ยังไงก็ต้องเป็นโปลิให้ได้ครับ จะมีการเช็คชื่อนะครับเช้าเย็นนะครับของเด็กทุกคนนะครับมีอาจารย์ที่ปรึกษาคอยเช็คนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เป็นเงื่อนไขที่เราตกลงกับลูกศิษย์ทุกคนนะครับแล้วก็สื่อสารไปยัง ลูกศิษย์ทุกคนแล้วนะครับตรงนี้นะครับลูกศิษย์ทุกคนก็เจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่ง แปดโมงก็มาเช็คชื่อทุกวันอยู่แล้วนะครับตรงนี้เจอกับอาจารย์ที่ปรึกษามีการโฮมรูมมีการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียนครับ แล้วก็ตลอดเดือนสิงหาเนี่ยนะครับสิงหาคมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของวิชาที่เป็นกลุ่มของ ทฤษฎีเป็นหลักนะครับก็กลุ่มสมรรถนะพื้นฐานครับภาษาไทยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นะครับ
ค่ะ
ระบบบริหารงานคุณภาพอะไรประมาณนี้นะครับที่เป็นทฤษฎีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีกลุ่มของวิชาชีพนะครับที่เราพอจะเป็นทฤษฎีได้นะครับก็จะมาเรียนให้เสร็จสิ้นในเดือนสิงหาคมนี้ครับที่ที่กำหนดไว้นะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เฝ้าภาวนาว่า <coughs> เดือนกันยาตุลาเนี่ย <coughs> ขอโทษครับ เราน่าจะเปิดออนไซต์ได้นะครับแต่ดูสถิติแล้วก็วันๆเหมือนกันครับว่ากันยาตุลานะครับ แต่ที่เราวางแผนไว้คือเราจะแบ่งนักศึกษาเป็นกลุ่มย่อยครับเข้ามาเรียนวิชาปฏิบัตินะครับที่เข้มข้นนะครับอาจจะเรียนเจ็ดวันต่อเนื่องนะครับในวิชานั้น
ค่ะ อ๋อค่ะ
อะไรประมาณ ครับที่ตั้งใจไว้นะครับ
อันนี้ เราจะดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับตลอดเดือนกันยาแล้วก็ตุลานี้คำว่าปิดเทอมนี่สำหรับบุคลากรสำหรับอาจารย์ก็ก็คงไม่ได้หยุดกันนะครับถ้าเรามีโอกาสที่จะหมุนเด็กเข้ามาเรียนปฏิบัติได้นะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
วิทยาลัยอย่างเราเนาะวิทยาลัยอาชีวะเนี่ยต้องมีการฝึกปฏิบัติอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ
อ๋อ ค่ะ เพราะว่าเด็กๆหลายคนก็คือ อ่า เขาเรียกว่าก็สอบถามกันเข้ามาเยอะนะคะ ทั้งทางช่องแชทเพจวิทยาลัยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าก็เป็นห่วง
ก็ก็อยาก
ค่ะ
ครับเชิญครับ
เป็นห่วงในเรื่องว่า เอ๊ะ เราจะได้เข้ามาปฏิบัติกันไหม อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ อยากให้มาครับอยากให้มาจริงๆเพราะว่าเรียน ก่อสร้างอย่างเงี้ยครับ เราจะก่ออิฐฉาบปูนโดยไม่ได้ลงมือฝึกปฏิบัติเลยนะครับหรือการทำวงจรต่างๆนะครับติดตั้งไฟฟ้าในอาคารปีนเสาอย่างเงี้ยยังไงมันต้องมาฝึกปฏิบัติให้ได้ครับ อยากสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักศึกษาและผู้ปกครองทุกท่านนะครับว่า วิทยาลัยตระหนักนะครับตระหนักเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับว่าลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยต้องได้ฝึกทักษะนะครับได้เรียนรู้ตามสมรรถนะของหลักสูตรที่กำหนดนะครับ แล้วก็วางแผนยาวไปถึงนู่นเลยนะครับเมษานะครับเมษาเนี่ยเราจะมีเวลาปกติก็คือมีนาเมษาพฤษภานะครับช่วงนี้นะครับหากเราสามารถออนไซต์ได้นะครับ <coughs> เราอาจจะทำหลักสูตรพิเศษนะครับเฉพาะขึ้นมายกตัวอย่างเช่น ช่าง กล้องวงจรปิดอย่างเงี้ยครับ
อา
ติดตั้งเครื่องปรับอากาศในรถยนต์นะครับปรับอากาศในบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะจัดเป็นคอร์สพิเศษสำหรับลูกศิษย์แต่ละกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
ให้หมุนเข้ามาเรียนในช่วงที่เราสามารถ onsite ได้นะครับก็แปลว่า ปีการศึกษานี้ ปิดภาคเรียนนะครับในวิทยาลัยของเราคงไม่มีครับ
<chuckles> อันนี้นักศึกษาทุกคนได้ยินรับทราบนะคะ ด้วยกันเนาะว่าเราจะไม่มีปิดเทอมชดเชยให้นะคะ <chuckles> หลังจากที่เราไม่ได้เรียนมานานเนาะ เออ
ครับ ก็ ครูก็อยากสอนอยากสอนกันนะครับเราก็อยาก อยากให้สำเร็จนะครับอยากให้ประสบความสำเร็จมีสัมฤทธิผลทางการศึกษานะครับเราคงไม่อยากให้ ให้ผ่านไปโดยไม่มีทักษะไม่มีองค์ความรู้แล้วก็ พฤติกรรมอันพึงประสงค์นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ
ค่ะ อย่างภาพข่าวที่ขึ้นเนี่ยนะคะ ก็เห็นท่านอาจารย์แต่ละสาขานะคะ เตรียมความพร้อมหมดเลยนะคะ แบบเต็มที่มากๆ อย่างในส่วนของช่างยนต์ก็จะมีเตรียมมาถ่ายคลิปวิดีโออย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเดี๋ยวค่ะ
ใช่ใช่ครับอันนี้อันนี้อาจารย์เขาสอนสอนวิชาเครื่องยนต์ หัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์เบนซินนะครับก็คือ อี เอฟ ไอ เบนซินนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็ตอนนี้สอนเรื่องหลักการก่อนสอนเรื่องส่วนประกอบของอุปกรณ์ก่อนเนี่ยครับก็หวังว่าถ้า onsite ได้เมื่อไหร่ก็จะได้มาฝึกทักษะกันครับ
ค่ะ อาจารย์คะ แล้วในส่วนของนักศึกษาฝึกงานอย่างเงี้ยล่ะคะ ทางวิทยาลัยเราเตรียมการยังไงบ้างคะ
นักศึกษาฝึกงานตอนนี้นะครับเราส่งนักศึกษาฝึกงานรุ่นที่หนึ่งออกไปฝึกนะครับมีจำนวนทั้งสิ้นก็ สี่ร้อยแปดสิบสาม คนนะครับ แล้วก็อ้างถึงคำสั่งของ ต้นสังกัดเรานะครับ ลงไว้เมื่อวันที่เก้าเมษายนนะครับก็ ถ้าเรามาดูนะครับก็ การฝึกงาน ต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองนะครับแล้วก็ สถานประกอบการต้องมีความปลอดภัยมีการนิเทศติดตามนะครับตอนนี้ก็สถานการณ์มันรุนแรงมากขึ้นครับเราก็เรียกนักศึกษากลับนะครับนักศึกษาก็กลับวิทยาลัยนะครับเหลืออยู่ แปดสิบคนครับที่ยังฝึกงานอยู่นะครับเพราะว่าผู้ปกครองก็ยังอยากให้ลูกได้ฝึกนะครับได้ฝึกงานอยู่นะครับแต่ในแปดสิบคนเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับประมาณครึ่งหนึ่งก็จะฝึกงานในบริษัทที่เป็น work from home ครับลูกศิษย์ก็ฝึกที่บ้านื
อ ม ค่ะ ก็เพื่อความปลอดภัยของนักศึกษาของเราด้วยนะคะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ต้องเอาความปลอดภัยนำครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเห็นสถิตินะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นโดยโควิดสายพันธุ์ปกตินี่ก็เยอะแล้วนะคะ มีสายพันธุ์เดลต้าเข้ามาอีกเนาะ
ใช่ใช่ครับหนัก
<chuckles>
แต่ว่า มันหยุดไม่ได้ครับเราต้องหาทางรอดให้ได้นะครับมันคงไม่ใช่ทางเลือกนะครับ
ค่ะ ยังไงแล้วก็จะมีสลับสับเปลี่ยนค่ะ ใน ในส่วนของหัวหน้างาน หัวหน้าสาขาเข้ามาพูด มาแชร์ประสบการณ์ค่ะ
ครับ
ค่ะ เรื่องการดูแล อาจารย์มีอะไรฝากถึงน้องๆไหมคะ
ก็
นักศึกษาที่ดูอยู่
ตอนนี้อยากให้ทุกคนอดทนนะครับอดทนทั้งคณะครูบาอาจารย์ด้วยนะครับลูกศิษย์โปลิเทคนิคลานาทุกคนด้วยท่านผู้ปกครองที่เคารพด้วยนะครับวิกฤตครั้งนี้ทำให้เราต้องปรับตัวเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆแต่สิ่งที่โปลิเทคนิคลานานะครับจะไม่ยอมกับวิกฤตครั้งนี้ก็คือเรื่องของ ทักษะองค์ความรู้นะครับที่เกิดกับลูกศิษย์ทุกคนนะครับยังไงตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับวิทยาลัยตระหนักนะครับพยายามหาช่องทางหาลู่ทางทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราคงไม่ตั้งรับอ่ะเราคงจะรุกนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในวิกฤตครั้งนี้นะครับถ้าเราเลือกใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับเราไปเจอแหล่งองค์ความรู้มหาศาลนะครับ ใน ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับเราสามารถหาองค์ความรู้ได้กว้างมากๆจากเมื่อก่อนเนี่ยคอนเทนต์ต่างๆในในอินเทอร์เน็ตจะไม่เยอะขนาดนี้นะครับแต่ด้วยคำว่าวิกฤตตรงนี้นะครับทำให้มันมีการสรรสร้างคอนเทนต์ต่างๆให้เราได้เสพนะครับเป็นองค์ความรู้ที่พัฒนาตนเองได้ไวมากๆนะครับโปลิก็จะพยายามสร้างคอนเทนต์อย่างเงี้ยให้ลูกศิษย์นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
อย่างพวกเรายังได้มาเจอกันทางนี้เลยนะคะ
ครับ
<chuckles> อันนี้ตัวอย่างเนาะ ตัวอย่างง่ายๆนะคะ
ประชุมอาจารย์หัวหน้างานก็ประชุมทางนี้เหมือนกันครับมามอบหมายงานอะไรนะครับ
ค่ะ แอบทราบมาว่าทางทีมวิชาการก็เข้มข้นเหมือนกันใช่ไหมคะ
แต่ว่าในส่วนของ ครับ
ประชุมทุกสัปดาห์ ใช่ไหมคะทางออนไลน์
ก็ก็จำเป็นครับจำเป็นเพราะว่าต้องแก้ปัญหาครับเกิดอะไรขึ้นก็ต้องแก้ปัญหาไปนะครับอย่างแพลตฟอร์มหลักๆที่เราใช้นะครับก็คือของ Google Classroom นะครับ ก็มีแอดมินคอยแก้ปัญหาให้นะครับแล้วก็มีฝ่ายสนับสนุนในการทำคอนเทนต์ให้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ติดเรื่องของ device ต่างๆวิทยาลัยก็จะสนับสนุนให้ครับก็หาหาทางออกให้ แต่ลูกศิษย์คนไหนนะครับคนไหนที่ไม่สามารถออนไลน์ได้นะครับติดขัดปัญหาต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ มีสายตรงวิชาการสายตรงวิทยาลัยนะครับคนที่สำคัญที่สุดนะครับใกล้เราที่สุดคืออาจารย์ที่ปรึกษา เราสื่อสารไปที่ท่านนะครับและทุกเรื่องเนี่ยจะมาถึงวิทยาลัยนะครับเราจะหาทางออกให้ทุกคนนะครับไม่มีก็ไม่ต้องไปลงทุนที่มันมันแพงๆเพื่อจะให้ได้เรียนนะครับเรามีวิธีการนะครับจะมารับใบงานรับเอกสารที่วิทยาลัยหรือวิทยาลัยส่งไปรษณีย์ให้วิทยาลัยยินดีครับยินดี
ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์มากๆนะคะมี
มีมี
อะไรเสริมอีกไหมคะ
มีคำถามไหมครับเมื่อกี้เห็นมีบอกเกรงกันหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้เกรงเนาะเราก็ปกติเนาะนะครับ
<chuckles> ค่ะ อาจารย์ตอยค่ะอาจารย์ตอยเขาเข้ามา
นี่
อาจารย์ตอยใช่ไหมพรุ่งพรุ่งนี้จะไปแซวอาจารย์พิภพบ้างนะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ครับเราเปิดเผยได้ใช่ไหมว่าเป็นหัวหน้าเครื่องกลพรุ่งนี้
แซวค่ะ <laughs> นั่น ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ พรุ่งนี้ค่ะ จะสลับไป
ก็
พรุ่งนี้เริ่มจากช่างยนต์ก่อน สาขายักษ์ใหญ่ของพวกเรานะคะ
อ่า ครับก็หัวหน้าสาขา
ตอนนี้ไม่ ดูดูแล้วไม่ได้เก่งแค่ผมอาจารย์จักรจันทร์นะตอนนี้ห้องแชทดูสงบมากเลยนะครับอาจารย์
แต่ละท่าน
<laughs>
คือห้องแชทตอนเนี้ย
เนี่ยชีวิต ชีวิตไกลบ้านนี่ก็เพื่อนอาจารย์พิภพนะครับเนี่ยลูกศิษย์เมื่อปีสามเจ็ดนะฮะ ตีสวัสดีนะครับชีวิตไกลบ้านนะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้อันนี้เมื่อวานเมื่อวานซืนนะครับเนี่ยเขาก็ไปอันเนี้ยเสียดายห้องนี้
นี่มานะคะ
เราเตรียมความพร้อมเป็นอย่างดีเลยนะห้อง smart digital
ใช่ สวยมากค่ะ
ใช่ใช่เป็นห้องที่สำหรับการเรียนการสอนออนไลน์แล้วก็การตลาดออนไลน์ของของสาขาการตลาดเขาอะ เสียดายมากเนี่ย Active Board มีโอ้อลังการนะครับ ไม่มีลูกศิษย์เท่านั้นเองนะครับไม่มีลูกศิษย์เท่านั้นเองเสียดายนะครับ
ก็หวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเรื่อยๆเนาะอาจารย์นะครับ
มี
ใช่ขอให้ หมุนหมุนไปเรียนได้สักห้องหนึ่งสักสิบคนสิบห้าคนเราก็ดีใจแล้วครับอยากให้อยากให้เกิดบรรยากาศอย่างนี้นะครับ
ตอนนี้รู้สึกเด็กๆ
นะครับก็
เด็กๆถามมาได้นะคะ
อ่า
เด็กๆอยากรู้อะไรเอ่ยลูก
อ่า
วันนี้เรามาไขข้อข้องใจนะคะ
นะครับลูกๆลูกๆอยากถามอะไรครับวันนี้อาจารย์มิกกับอาจารย์จักรจันทร์นะครับเชิญผู้บริหารมาตอบคำถามให้ลูกๆกันนะครับวันนี้รู้สึกว่าห้อง้แชทเนี่ยเงียบเงียบ
ใช่แล ว
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเป็นสาวๆมาน่าจะ ห้องแชทน่าจะถล่มทลายอาจารย์จักรครับมีมี
<chuckles> ค่ะ
มี ป้ายที่เราทำไว้อะแบนเนอร์ที่เราทำไว้อันหนึ่งเมื่อกี้เออเนี่ยนะข้างล่างอะข้างล่างครับ
ค่ะ
ข้างล่างสุด
อาจารย์มิกซูมให้หน่อยค่ะ
ครับ
ซูมให้อาจารย์มิก
น่าจะเป็น
ข้างล่างเนี่ยนะครับ ก็ คิว อาร์ Code ไลน์ตัวนี้เป็นไลน์ของวิชาการโดยตรงนะครับ เป็นไลน์ของอาจารย์ kanchit เลยตัวนี้นะครับก็ ผู้ปกครองลูกศิษย์ add ไลน์มานะครับตอบทุกคำถามหาทางออกให้ทุกคนครับตัวนี้แล้วก็เป็นเบอร์โทรตัวนี้ก็เป็นเบอร์โทรอาจารย์ kanchit เองนะครับ ห้าศูนย์ห้าเก้าตัวนี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเบอร์ตรงเลยครับ
จะ ค่ะ จะโทรปรึกษาสายตรงเลยก็ได้นะคะ
ก็ ผู้ปก
ถ้ามีปัญหาเนาะ
ได้ครับไม่ไม่โทรถามก็ add ไลน์มาครับตอบทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกศิษย์ทุกคน ผู้ปกครองด้วยครับ เงียบดีเนาะ
เงียบเลยค่ะ มันมี เมื่อกี้มี
เงียบ
เอฟ ซี อาจารย์ kanchit ครับ คุณทวีรัตน์นะคะ น่าจะเป็นศิษย์เก่าช่างยนต์นะคะ
ครับ ก็คิดถึงทุกคนนะลูกศิษย์ลูกหาเนาะ ตอนนี้เริ่มเริ่มเอาลูกมาเรียนกันละนะครับเอาลูกมาละนะครับ
<chuckles>
มีหลานมาด้วยนะครับหลานเริ่มมีนะครับเพื่อนก็เอาหลานมาเรียนกันละนะครับ
ค่ะมี
อาจารย์ครับถึงช่องแชทนี้จะดูแบบเรียบร้อยนะครับแต่ว่ายอดคนดูนี้ไม่ได้น้อยตามนะครับ
ใช่
นะ
ตอนนี้เด้งไปเป็นแปดสิบร้อยคนนี้นะฮะก็คือเหมือนประมาณว่าตั้งใจฟัง
ค่ะ พุ่งพุ่งขึ้นเรื่อยๆ
เหมือนคนชมนี้ตั้งใจฟังเป็นอย่างดี
มีมี <laughs> ตั้งใจฟังเนาะเหมือนเลคเชอร์เลยมีมี คิว ซี ด้วยนะครับท่านรองประสิทธิ์เนาะน่าจะมา คิว ซี ด้วยว่าเป็นไงบ้างนะครับ ก็ขอบพระคุณนะท่านอาจารย์ประสิทธิ์นะครับที่ชวนมาออกรายการเนาะมีช่องทางในการสื่อสารกับลูกศิษย์กับผู้ปกครองนะครับ
จะได้ถามตอบกันอย่างรวดเร็วเลยค่ะ เพราะว่าเราเราจะมีรายการโปลิจะทอล์กเนี่ยค่ะ
ใช่ใช่
ทุกๆสัปดาห์อยู่แล้วนะคะ สัปดาห์ละสามวันเนาะ
ครับ
ก็เป็นอีกช่องทางนึงที่ให้ผู้ปกครองหรือว่าน้องๆที่เขาอยากเข้ามาเรียนหรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ค่ะ ก็จะเข้ามา
ครับ
ถ้าอย่างสัปดาห์นี้เราตอบไม่ได้ เราก็จะเตรียมเก็บคำถามไว้ไปตอบในสัปดาห์ถัดไปอย่างเงี้ยค่ะ จะได้รวดเร็วค่ะ
ครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของวิชาการนี้ตอบให้ได้ทันทีเลยนะครับ
อ่า เป็นทีมอ่ามีมีทีมอยู่ใช่ไหมคะ
ตอบให้ได้ทันทีครับ ครับพร้อมตอบคำถามให้นะครับทีมหลักๆก็คือหัวหน้าสาขานะครับท่านท่านช่วย ช่วยดูแลได้เป็นอย่างดีครับ
ค่ะ
ก็ฝากผู้ปกครองนะครับแล้วก็ลูกศิษย์ทุกคนคนที่สำคัญที่สุดที่ใกล้ชิดเราที่สุดคืออาจารย์ที่ปรึกษาครับเจอกันทุกเช้าทุกเย็นเนาะท่านก็จะส่งข้อมูลนะครับ
อ๋อ
ให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับวิทยาลัยนะครับ
เป็น เป็นเมื่อกี้ขอแก้ข่าวให้นะคะ เป็นอาจารย์เทวฤทธิ์ค่ะ น่าจะเป็นอาจารย์ เอ
อาจารย์เอ
ไอ ที <laughs>
อาจารย์เอสวัสดีครับ อาจารย์เอก็เปิดศึกสองด้านด้วยนะครับเป็นทั้งอาจารย์ด้วยเป็นทั้งลูกศิษย์ด้วยเนาะตอนนี้ก็มีเรียนด้วยนะครับ
อ๋อ ตอนนี้เราก็ไม่หยุดพัฒนานะคะ ทั้งครูทั้งนักเรียนนะคะ
ครับมีมีอาจารย์พิภพเข้ามา มาซ้อมด้วยเพราะพรุ่งนี้อาจารย์พิภพจะต้องออกรายการใช่ไหมอาจารย์พิภพนะครับ
<chuckles> อาจารย์พิภพสนุกสนานอยู่แล้วค่ะ
หัวหน้าสาขา
อาจารย์พิภพถ้า ถ้าเขินเตรียมร้องเพลงก็ได้นะคะ วันนี้ไม่กล้า ไม่กล้าให้อาจารย์kanchitร้องเพลงนะคะ <chuckles>
อย่าเลยครับลองเดี๋ยวเขาจะ ปิดหนีกันหมดนะครับปิดหนีกันหมด ก็เนี่ยครับด้วยความเป็นห่วงจริงๆนะครับก็ ทั้งห่วงแล้วก็อยากสร้างความมั่นใจให้กับลูกศิษย์กับผู้ปกครองนะครับ แล้วก็คณะครูบาอาจารย์ที่ฟังอยู่นะครับเจอกันตรงนี้ก็ เราคงไม่มีคำว่าปิดเทอมนะครับปีการศึกษานี้นะครับ
ค่ะ เตรียมพร้อมนะคะ เตรียมพร้อมยอมรับปรับตัว
ต้องต้อง
<chuckles>
ต้องต้องทำอย่างนั้นครับต้องทำให้ได้เนาะนะครับเราเป็นครูสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตัวแทนของพวกเรานะครับ เราสร้างลูกศิษย์เป็นตัวแทนของพวกเรานะครับเราไม่ได้ ให้ลูกศิษย์ผ่านไปจบไปเป็นรุ่นรุ่นรุ่นไปโดยโดยไม่ได้สร้างมูลค่าในตัวเขานะครับ
โอเคค่ะ งั้นก็ขอบคุณ วันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์kanchitมากๆนะคะ
ครับ
ถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวเราจะเชิญมาออกอีกเรื่อยๆนะคะ ถ้าแบบมีปัญหา
ยินดีครับยินดีครับ
ข้อสงสัยอะไรหรือว่ามาคุยเล่นกันก็ได้ค่ะ <chuckles> มา
ได้ครับ
มาร่วมกับพวกเราค่ะ วันนี้ขอบคุณท่านค่ะ
เดี๋ยวชวนพรรคพวก พรรคพวกเพื่อนฝูงหรือศิษย์เก่าเนาะเพราะว่าตอนนี้ตอนนี้ก็มีศิษย์เก่าหลายคนที่ว่าเขาเป็น แนวหน้าเลยนะตอนนี้ต้องไปสร้าง
ค่ะ
ห้องความดันลบให้กับโรงพยาบาลต่างๆเป็นศิษย์เก่าเราเนี่ยครับ
อ๋อ ค่ะ
ตอนนี้เป็น
อืม
ยินดีค่ะ
อาจารย์
ถ้าติดต่อได้มาออกรายการจัดเลยค่ะ
เป็นอาจารย์ คณะวิศวกรรมที่มช.ครับ
ค่ะ
แล้วก็ชวนชวนมาออกเพราะว่าเขาก็หนักตอนนี้นะครับอยู่ด้านหน้าเหมือนกันครับ
อืม ค่ะ
ครับแล้วก็พรรคพวกเพื่อนฝูงที่อยู่อเมริกาเดี๋ยวก็ชวนมาออกกันครับ
มี เรามีนะคะ ไม่ใช่มีแต่ในประเทศไทยนะ มีต่างประเทศด้วยนะคะอ่า
จบจบช่างยนต์โพลีเรานะครับ
ลูกศิษย์โปลินะคะ
ตอนนี้อยู่อเมริกานะครับซ่อมรถอยู่ที่อเมริกาครับ
ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์
ครับ
kanchit มาก ๆ เลยนะคะ ที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการของพวกเราค่ะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
ครับขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านครับ
ครับขอบคุณนะครับ
<chuckles>
แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ปกครองนะครับแล้วก็ คิดถึงลูกศิษย์ทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อ่า โอเคนะครับ
โอเค อ่ะ เด็ก
ก็เป็น
ๆ
คำตอบจากผู้บริหารนะครับในเรื่องของการเรียนออนไลน์เนาะ
<chuckles>
ก็เดี๋ยวนี้เราก็ต้องปรับตัวนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ในหลายๆอย่าง
ปรับ ในหลาย ๆ รูปแบบเนาะ แล้วก็เดี๋ยวแต่ละสาขาเขาก็จะมาเล่าให้เราฟังว่าเขามีเทคนิควิธีการ อ่า ในการสอนแต่ละสาขายังไงนะคะ